แอนทีชาไทยสูตรใหม่ทันสมัยไร้ไขมันทรานส์ประกอบอิสารสกัดจากพืมไฟเบอร์จากน้ำมันมะพร้าวมีส่วนประกอบของไฟเบอร์ที่สกัดจากข้าวโพดให้แคลอรี่ต่ำเป็นพริบยโยอติช่วยในการปรับสมดุลหลั่ไส้เสริมมิต้านทานทําให้ระบบขับถ่ายดียิ่งขึ้นซูคารรสจากประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นสารให้ความหวานที่ไม่ให้พลังงานเหมาะสำหรับผู้ต้องการหลีกเลี่ยงการบริโภคน้ำตาล พีทอลินจากประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นเส้นใยอาหารที่ได้จากชีโครีรูทช่วยลดการดูดซึมแป้งหรือน้ำตาลช่วยดูดซับและขับสารพิษและยังช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลําไส้เซเลียมฮช่วยกําจัดของเสียและสารพิษต่างๆในลำไส้มันทาอาการท้องผูกเนื่นท้องช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นอีกทั้งยังมีสารสก,กัดชาเขียวจากประเทศสหรัฐอเมริกาเพิ่มกระบวนการเผาผลาญไขมันในร่างกายช่วยต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันภาวะหลอดเลือดอุดตันผงมเะเ่วงแอฟริกันช่วยเพิ่มพลังงานเพื่อคุมความอยากอาหารลดคอเลสเตอรอลสลายไขยมันได้ดีไ้โตรซานสกัดจากเห็ดทรัฟเฟิลสุดยอดแห่งนวัตกรรมดักไขมันจากประเทศเบลเยียมสามารถดักจับไขมันได้มากกว่าน้นักบโตมันเองถึง800เท่าสาหร่ายสไปรูน,นาเป็นแหล่งสาอาหารที่ ที่สุดแหล่งหนึ่งมีโปรตีนสูงมีกรอดอะมิโนมากถึง18ชนิดที่ร่างกายต้องการและวิตามินต่งางๆเช่นวิตามิน A E B 1 B 2 B น2่ช่วยต้มแซมส่วนที่สึกหรอเพิ่มพลังงานให้กล้ามเนื้อเติมความจำกระตุ้นการทำงานของสมองและช่วยให้เซลล์ประสาทแข็งแรงดื่มรีแอนทีเป็นประจำเพิ่มความสดชื่นลดการอ่อนเสียช่วยให้รู้สึกอิ่มช่วยให้คุณขุมน้ำหนักได้อย่างปลอดภัย รีดแอนทีชาไทยหอมอร่อยขุนดีอิ่มนาน